ม่วงเฮาพี่น้องหน่วยใหญ่หลายเลยเด้ ดกค่ะต้นน้อยๆต้นดกทั้งนี้อีก ทั้งนี้อีกพี่น้อง น้ำดอกไม้บ่ได้ใหญ่พี่น้องยังบ่ได้ไปทายให้เบิ่งทายอันที่มันใหญ่มันขึ้นให้ก้อนนี่เนาะแก้วขมิ้นต้นนี้แก้วขมิ้น ต้นน้อยๆอย่างนี้เหรอพี่น้องบ่ได้สูงนี่ พุ่นน่ะของพวกนี่ดูพุ่นน่ะ ปาด ร่วงบ่หลายเด้พี่น้องเพิ่นให้อันอาหารอันทุเรียนนะเพิ่นให้อาหารฮอร์โมนทุเรียนแล้วเพิ่นมาให้บักม่วงน้ำอะนะก็เลยใหญ่ก็เลยงามพุ่นน่ะเต็มอยู่เทิงเห็นบ่ทั้งดอกทั้งหน่วยชุดใดเป็นก้อนก็ได้กินก้อนพี่น้อง ยังค่อยกินทันคันพร้อมกันนั้นกินบ่ทันจ้ะ ทุเรียนต้นน้อยต้นนี้ก็เป็นแล้วดิพี่น้องเดี๋ยวเราสิพาเบิ่ง กำลังบาน นี่เด้ ต้นนี้ก็กำลังบาน <laughs> พาไปเบิ่งบักปางพี่น้องบักปางล้นเบิดดอกน่ะเสียดายบ่ได้กินซ้ำ ตอนดอกดกๆไทยพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งรอบนี้เกี้ยงตับหน่วยก็บ่จับจับหน่วยเดียว จับอยู่ต้นนี้เด้เด้ จับหน่วยเดียวบ่สมบูรณ์ซ้ำ เด็ดเอาซะบ่สมบูรณ์ ยำกินทั้งในเหรอ <coughs> จับสองหน่วยได้หน่วยหนึ่ง จับสองหน่วย ในมันออกมันฝาด มันผสมเป็นดอกแล้วจับซ้ำนี่เนาะ ต้นนี้ก็บ่จับ ต้นนี้ต้นน้อย พอได้กินแก้น้ำลายไหลอยู่ไว้ล่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยค่ะ มันลำไยก็แตกยอดเลยพี่น้อง ได้กินอยู่ดิเนี่ย เบื้องต้นหมากส้มมอ หมากส้มมอมีแต่ใบฝนก็ไม่มาล่นพุ่นน่ะเหลืองเออดำเหลืองเออมีแต่ใบบักส้มมอจ้ะพี่น้อง จบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ